กำลังหาวาล์วครับ ของพี่มันเป็น รีดน้ำมันแค่เส้นนี้ ที่เห็นไหมเนี่ยตัวรีดน้ำมันเนี่ย แค่นี้ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับหน้าเต็มเลยสักหลาดหน้าเต็ม เปลี่ยนวาล์วบนเป็นอย่างนี้ครับสักหลาดหน้าเต็มส่วนวาล์วล่าง ก็ เป็นของดีแม็ก ว่าของพี่มันแตกแล้วมันหลุดแล้ววาล์วพี่วาล์วล่าง แตกไปข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งมันยังอยู่ดีอยู่แต่ยังไงก็สกปรกเพราะว่า ปอกแตก เปลี่ยนวาล์วล่างเป็นอย่างนี้ วาล์วบนเปลี่ยนเป็นสักหลาดหน้าเต็ม เดี๋ยวจัดการให้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนวาล์วล่าง วาล์วบนใหม่ โช้คหน้าดีแม็ก ปิ้นเลื่อนถาดแกนยี่สิบมิล ของเดิมเป็นน้ำมันเอาทำเป็นน้ำมันกึ่งแก๊สครับเอา พี่ลองกดดิ ออกแรงหน่อย ยังไงก็หนึบครับเป็นน้ำมันกึ่งแก๊สครับประคองเครื่องเอาปล่อย เนี่ยครับน้ำมันกึ่งแก๊สนะครับ ประกันหกเดือนแข็งไปนิ่มไปรั่วซึมเคลมได้หมดครับ กดอีกทีครับ เยี่ยมไหม โอเคครับผม ส่งงานครับขอบคุณครับ